สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิ่มประจำวันที่ 18 ตุลาคม 2566 นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้โดเนททุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยจ้าเอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันอยู่ตอนนี้แม่บ้านก็เสียเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับชุดใหม่นะคะ ชุดดินแดนมหัศจรรย์มาในธีมของแบบ Alice in Wonderland นะคะ ถ้าเกิดใครรู้จักเนาะก็สวยทั้ง 3 แบบเลยนะคะทั้งของผู้ชายของผู้หญิงแล้วก็ของน้องชาย ก็ ถ้าส่วนตัวถามแม่บ้านก็คือแม่บ้านถูกใจอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแม่บ้านก็จะมองว่าสวยเนาะแต่ถ้าใครไม่ได้ชอบหรือว่าไม่ถูกใจก็ให้ข้ามไปได้นะคะ มาดูแพ็กเกจแรกกันเลย วันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจ All in One ดินแดนมหัศจรรย์นะคะ ซึ่งจะได้ชุดใหม่ชุดนี้นะคะ แล้วก็จะได้กล่องเลือกกระต่ายนะคะ กล่องเลือกกระต่ายเนี่ยมันเป็น จะเลือกได้ว่าจะเอาน้องกระต่ายนุ่มนิ่มหรือน้องช้อปปี้แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นใบขยายกระเป๋าสัมภาระ2ช่องนะคะ ลูกแก้วของเทอาใบเบี่ยงรูปลักษณะสัตว์เลี้ยง หรือว่าน้ำตาของเอลิออนนั่นเองเนาะแล้วก็มีน้อง maid ให้1ตัวนะคะ สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาตัวพ่อบ้านตัวน้อง maid หรือว่าตัวเป็นตัวตลกแบบนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดใครไม่ชอบหรือกลัวก็ให้ข้ามเจ้าตัวตลกไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็มีแบบขายแยกด้วยนะคะ ราคา500 บาทด้วยกันเนาะซึ่งเดี๋ยวแม่บ้านจะขออนุญาตขึ้นรูปของตัวน้องชายแล้วก็ของผู้ชายให้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวผู้หญิงอะเนาะซึ่งต้นฉบับสีดั้งเดิมจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สีฟ้าขาวสดใสเนาะก็แล้วแต่คนจะชอบนะคะ ส่วนแม่บ้านเราย้อมเป็นสีดำเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะคะ ตามที่เห็นนั่นเองเนาะโอเค ต่อไปนะคะเป็นแพ็กเกจกล่องเลือกรับชุดพรีเมียมคูณ6นะคะ รับไปเลย6กล่องจุกๆนะคะ จะเป็นกล่องเลือกรับนะ ก็คือสามารถเลือกชุดพรีเมียมได้นะคะ ในราคา 4,080 บาทนะคะ อันนี้เป็นกล่องเลือกรับชุดพรีเมียมแบบ4กล่องนะคะ ในราคา 2,880 บาทเนาะก็คือถ้าเป็นกล่องเลือกรับนะ จะไม่ใช่ชุดอเวกนะคะ จะเป็นชุดพรีเมียมของตัวนั้นๆซึ่งถ้าเป็นตัวเก่าๆอ่ะจะโอเคกว่าเนาะถ้าเป็นตัวใหม่ๆอ่ะจะไม่ค่อยมีชุดที่เลือกเท่าไหร่หรือใครจะเอาไปย่อเป็นหินครอนก็ลองพิจารณากันดูนะคะ เพราะว่ามันก็คุ้มกว่าซื้อราคาเต็มแล้วนะคะ โอเค ต่อไปแพ็กเกจหินครอนรายวันนะคะ ราคา 46 บาท รับไปเลยหินครอน 100 อันนะคะแพ็กเกจฝึกสัตว์รายวันราคา 48 บาทนะคะ รับไปเลยคัมภีร์เพิ่มค่าประสบการณ์พาหนะ 10 ชั่วโมง 2 ใบนะคะ แล้วก็แพ็กเกจฝึกม้าฝีเท้าจัดนะคะ ราคา 338 บาท ได้รับใบเปลี่ยนทักษะพาหนะ 5 ใบนะคะ แล้วก็หินคอน 200 อัน แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาของอเวกมา tier 9อันไหนนะคะ โอเค แล้วก็มีแพ็กเกจกระเป๋า 50 ช่องนะคะ ราคา 787 บาท แพ็กเกจกระเป๋า 100 ช่อง 1,456 บาทนะคะ แล้วก็มีแพ็กเกจน้ำหนักนะคะ แบบมัดรวมนะคะ จะได้รับไปเลยทั้งหมด300 น้ำหนักนะคะ ก็คือได้รับทั้งหมด 300 ในราคา 483 บาท แล้วก็แพ็กเกจเฮอร์คิวลิสแบบที่ 2 เนี่ย จะเป็นทั้งหมด800ปะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ประมาณ 750 นะคะ ก็คือ 1,312 บาท แต่อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเกิดซื้อแยกแล้วก็ซื้อแยกให้หมดนะคะ จะคุ้มกว่าแยกแบบลดราคาเนาะ ถ้าใครยังไม่เคยซื้อแยกซื้อแบบมัดรวมคุ้มจ้า โอเค ก็จะประมาณนี้ มาดูช่องฮอตกันหน่อยทุกคน วันนี้ก็ชุดบัดดี้นะคะ ราคา 450 บาทเผื่อใครอยากได้เนาะ แล้วก็เซตชุดจิ้งจอกสีเหล็กนะคะ จะมี ทั้งหมด 6 อาชีพเท่านั้นนะคะ ก็คือมีของ Ranger Sorcerer Valkyrie เมฮวาคุโนะแล้วก็ Mystic นะคะ อนาคตเนี่ยจะมีให้ตัวอื่นหรือเปล่าแม่บ้านไม่สามารถตอบได้นะคะสำหรับชุดนี้เนาะ ก็ได้แค่ 6 อาชีพเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ แพ็กเกจสัตว์เลี้ยงฮาโลวีนนะคะ ราคา 432 บาท น่ารักมากใครรออยู่ก็สอยนะคะ เพราะว่าจะกลับมาอีกทีก็น่าจะเป็นฮาโลวีนปีหน้าเลย หรือไม่ก็อาจจะมีอนาคตอาจจะมีมาตอนอื่น แต่ไม่สามารถบอกได้นะคะ ยังไงช่วงฮาโลวีนจะชัวร์สุดนะจ้าทุกคน แล้วก็มีเจ้าตัวพ่อบ้านแฮร์ริสด้วยนะคะ รับไปเลย 2 ตัวนะคะ 448 บาท แต่ส่วนตัวแม่บ้านไม่ค่อยชอบตัวนี้เพราะว่าแม่บ้านกลัวนั่นเอง แล้วก็กล่องชุดฟักทองมานิดแม่มดแกะป่าเนาะมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วอะเนาะแล้ววันนี้นะคะ เครื่องม้าโกสนั่นเองใครรออยู่แนะนำให้สอยนะคะ ราคา 440 บาท เพราะว่าเครื่องม้าโกสเนี่ยจะมาเฉพาะฮาโลวีนเท่านั้นนะคะ ช่วงอื่นๆไม่สามารถตอบได้จริงๆว่าจะมาหรือเปล่า เพราะส่วนใหญ่คืออย่างที่บอกก็คือมาฮาโลวีนเท่านั้นจริงๆ ถ้าช่วงอื่นน่ะอาจจะมีผีเข้าผีออกก็คืออาจจะมา แต่ว่าไม่สามารถการันตีได้ 100% เนี่ยคือฮาโลวีนมาแน่ๆ ถ้าใครรอเซตนี้อยู่ก็อย่าลืมสอยกันนะจ๊ะ เพราะไม่งั้นก็อาจจะต้องรอฮาโลวีนปีหน้าเลยนะ โอเค แล้ววันนี้ของตกแต่งบ้านทั้งหมดนะคะ จะบอกทั้งหมดไม่ได้ต้องบอกว่าของฮาโลวีนเซตฮาโลวีนกับของมานีเนี่ยลดราคานะคะ พวกโคมไฟฟักทองนู่นนี่นั่นลดราคาหมดเลยประมาณ 30% นะทุกคน ก็ใครที่เป็นสายแต่งบ้านอยากจะจัดธีมฮาโลวีนอะไรก็จัดไปนะคะ ดูดิ คือแบบลดราคากันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว แล้วก็ ใบเบี่ยมรูปลักษณะนางฟ้าขายลานนะคะ ก็คือใบเบี่ยมรูปลักษณะนางฟ้านั่นเอง ราคา 360 บาทนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ จะมาขายเฉพาะช่วงฮาโลวีนเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีของอีเวนต์นะคะ จะเป็นช่องใหม่นะคะ ก็จะมีเฟลสแต็ก60 นะคะ 1,000 ไมล์กล่องคอสเพย์วันฮาโลวีน 500 ไมล์น้ำมันแห่งอมตะเสื่อมโทรม 500 ไมล์นะคะ แล้วก็คัมภีร์เพิ่มอัตรากระโดดไอเทม 500 ไมล์นะ แล้วก็คุกกี้กอสปี้ฮาโลวีนเป็น เพิ่มอัตรากระโดดไอเทมบวก 50% 500 ไมล์อีกเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ชุดลดราคาจะเป็นของชุดฮัสซินชุดฮอรัสเตนะคะ720 บาท ชุดเทพแห่งคุณขาวเหลือ720 บาทเหมือนกันแม่บ้านว่าตรงนี้มันเปลี่ยนราคานะเมื่อก่อนจำได้ว่ามันจะเหลือแค่600เท่านั้นเองแต่ก็นะจริงๆแพ็กเกจมันก็มาเรื่อยๆก็ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบก็ได้นะคะแล้วก็ช่องฮอตนะคะยังมีอะไรอยู่อย่าลืมมาส่องมาดูกันได้นะคะทุกคนก็จะมาดูสิ่งที่ตัวเองอยากรอดกันได้นะคะทุกคนโอเคสำหรับราคาเพอวันนี้ก็มีประมาณนี้ยังไม่มีโปร1แถม1หรืออะไรนะคะแต่ว่าอย่าลืมโปรนี้นะกล่องเพร์ลล้ำค่าที่ได้ใบลดราคา3ใบนะคะก็ลองพิจารณาดูว่าจะซื้อเลยไหมส่วนแม่บ้านเอามาลด ค่าชุดไปเรียบร้อยแล้วส่วนคูปองอีก2ใบยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะใช้ตอนไหนอะไรยังไงดีเนาะแต่ก็จะดองให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะถ้าใครจะซื้อชุดหรืออะไรก็ลองพิจารณากล่องต้องบอกว่าโปรนี้ดูนะคะว่าจะซื้อวันนี้เลยดีไหมหรือยังไงนะคะเพราะว่ามันขายถึงวันที่25ตุลาคมเนาะอย่างที่บอกโอเคซึ่งคูปองเนี่ยถ้าเราไม่ลืมกดก็จะนับรวมทั้งหมดเวลาให้เรา10วันนั่นเองนะคะ ก็ลองดูแล้วกันนะว่ามันจะแบบอยู่จนถึงสิ้นเดือนหรือเปล่าหรือยังไงหรือว่าจะดองไว้ก่อนอะไรแบบนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ หมดแล้ว <laughs> ก็แหละรอโปร1แถม1ตลอดไปนะคะซึ่งไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ก็บอกไม่ได้แล้วจริงๆก็ต้องรอกันต่อไปอาจจะมาสิ้นเดือนก็ได้นะทุกคน <laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย